ดวงชะตาของชาวมีนในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ จะมีดาวพระเกตขยับมาทับตัวตนนะคะ โดยชาวมีนมีดาวราหูทับอยู่แล้วนะ เมื่อดาวพระเกตมาทับร่วมด้วยนะคะ จะส่งผลอย่างไรในภาพรวมดวงชะตาไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามช่อง hora59 ไว้นะคะ สำหรับดวงชะตาชาวมีนนะคะ ในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์นะยังมีดาวอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ ก็คือดาวคู่มิตรนะคะ ส่งผลเรื่องเงินทองนะยังคงดีอยู่นะ เนื่องจากดาวอังคารนะคะ ยังคงได้มาตรฐานมหาอุดอยู่ร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรนะคะ ยังคงเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ที่เรื่องเงินทองนะยังคงหาได้นะคะ นอกจากนี้บางท่านนะก็มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนนะเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนเยอะจำนวนมากนะคะ หรือว่าช่วงนี้เงินก็มีจังหวะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะ เนื่องจากดาวการเงินนะคะ มีกำลังสูงและอยู่ในภพลาภผลด้วยนะคะ ดาวศุกร์นะคะเป็นดาวคู่มิตรของการเงินชาวมีนนะในช่วงนี้นะคะ ยังคงอยู่ในลาภผลเช่นเดียวกันนะมีเกณฑ์ได้ลาภมาจากเรื่องสังคมแวดวงเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายเรื่องพี่น้องนะคะ นอกจากนี้ดาวศุกร์ในเรือนลาภะนะคะบ่งบอกเรื่องช่วงนี้นะก็ก่อเกิดเรื่องของคนนึกถึงคนอยากพบเจอนะบางที เมื่อเขานึกถึงบางทีก็ได้งานนะหรือได้ผลประโยชน์ทางการเงินมาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นที่รักใคร่ชอบพอนะของสังคมแวดวงที่ไปอยู่ช่วงนี้นะได้รับความเป็นมิตรหรือเกื้อหนุนกันดีนะจากเรื่องงานกลุ่มงานทีมนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะโดดเด่นในแวดวงสังคมช่วงนี้นะคะสำหรับดาวคู่มิตรนี้นะคะ เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเสน่หารักๆใคร่ๆได้มาอยู่ในภพลาภะนะคะ การงานช่วงนี้หากต้องใช้เรื่องของอัธยาศัยไมตรีความนิยมชมชอบนะหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะในเชิงเสน่หาต่างๆ ส่งผลดีกับชาวมีนนะคะช่วงนี้ดวงดาวส่งผลในเชิงให้ภาพลักษณ์ของเราดูดีในเรื่องของสายตาผู้หลักผู้ใหญ่บางทีเจ้านายช่วงนี้นะคะ อาจจะมองเราดีขึ้นนะเนื่องจากดาวคู่มิตรนะคะ ส่งผลในเชิงเรื่องความก้าวหน้าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะรวมทั้งบางท่านนะคะ อาจส่งผลดีกับเชิงแวดวงสังคมหมู่เพื่อนนะที่มาจากเรื่องทางไกลเรื่องต่างประเทศต่างแดนได้ด้วยนะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวหลายดวงก็เริ่มขยับเข้าสู่ภพเรือนวินาศด้วยนะคะ ดังนั้นลาภผลของชาวมีนนะก็มีเพิ่มเติมนะในเชิงเรื่องของงานเบื้องหลังนะคะลาภผลแบบลับๆเกิดขึ้นนะเช่นงานที่ซุ่มทำนะคะ หรือมีรายได้รายรับผลประโยชน์มาแบบคาดไม่ถึงนะจากสิ่งที่กำลังทุ่มเทหรือกำลังค้นคว้าศึกษาวิจัยหรือโฟกัสอยู่นะคะ มีลาภบางอย่างเกิดขึ้นกับงานที่เหน็ดเหนื่อย งานสลับซับซ้อน งานที่วุ่นวายยุ่งยากนะงานที่ละเอียดถี่ถ้วนนะส่งผลให้ช่วงนี้นะคะ เรื่องของการแก้ไขปัญหามาส่งผลในเชิงได้ลาภนะการงานที่ได้รับช่วงนี้นะคะ หากมันเหนื่อยมันยากกว่าปกตินะก็มันเป็นส่วนหนึ่งนะของเรื่องลาภผลการเงินของชาวมีนนะคะ ชาวมีนบางท่านมีกิจกรรมในเชิงต้องฝึกซ้อมนะคะ ฝึกฝนหรือเก็บตัวนะหรือกำลังซุ่มทำอะไรเพื่อรอวันเปิดตัวอยู่นะคะ บางท่านช่วงนี้นะคะ มีการปลีกวิเวกเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นจากเรื่องการงานก็ได้นะอาจเป็นเรื่องของการบวชเรียนกิจกรรมทางศาสนา อาจหมายถึงการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปเป็นลักษณะการเดินทางไกลอยู่ห่างไกลผู้คนนะคะหรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆสำหรับชาวมีนนะคะในช่วงปลายปลายเดือนนะยี่สิบหกกุมภาพันธ์ไปนะคะเป็นระยะเวลาเดือนกว่าๆนะคะก็จะมีดาว พระเกตนะคะเลขเก้านะทับตัวตนนะคะส่วนหนึ่งมีดาวราหูรออยู่แล้วนะเป็นคู่ที่จะส่งผลให้ชาวมีนนะคะมีลักษณะ เรื่องปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นกับตนเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดินทางนะคะเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเชิงความเปลี่ยนแปลงนะอาจจะมาจากเรื่องคนรอบตัวเรื่องการงานเรื่องการค้าเรื่องของการปรับตัวต่างๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้นะคะ ดาวพระเกตยังส่งผลนะช่วงนี้อาจจะมีกิจกรรมในเชิงศาสนานะคะประเพณีวัดวาอารามหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับในเชิงงานประเพณีงานบุญงานบวชนะในช่วงหนึ่งเดือนจากช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปนะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางไกลมาเกี่ยวข้องได้นะคะโดยดาวพระเกตนะเมื่อมาทับตัวตนนะคะมักส่งผลให้เรื่องหลายๆอย่างในช่วงนี้นะคะที่เกิดขึ้นนะเรื่องงานเรื่องเงินบางทีมาแบบไม่ตั้งตัวนะมีเวลาเตรียมตัวน้อยหรือมักจะเกิดขึ้นแบบเป็นลักษณะรีบด่วนนะคะ อาจหมายถึงเรื่องของการได้เงินช่วงนี้บางทีก็มีจังหวะได้รวดเร็วได้ปุบปับฉับพลันนะคะในขณะเดียวกันนะอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายหรือเรื่องไม่คาดคิดนะในเชิง ใช้เงินด่วนๆก็มีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับดาวหลายดวงนะไปรวมอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะช่วงนี้ชาวมีนต้องระมัดระวัง เรื่องข้อมูลเอกสารนะหากทำงานในเชิงดิจิตอลนะคะอย่าลืม backup ไว้นะมีเกณฑ์ข้อมูลสูญหายนะเรื่องของข้อมูลผิดพลาดต่างๆได้นะคะเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารนะช่วงนี้ระวังมีปัญหาเกิดอาการรวนขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือตัวส่งสัญญาณหรืออุปกรณ์ไฮเทคที่ใช้อยู่ประจำนะคะข้าวของมีค่านะคะช่วงนี้ระมัดระวังสูญหายนะเนื่องจากดาวอยู่ในภพเรือนวินาศบางทีมาจากเรื่องความหลงลืมนะเผลอเรอวางทิ้งไว้นะคะหรือว่าหาไม่เจอลักษณะนี้นะคะช่วงนี้ชาวมีนนะคะที่ทำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องของอสังหาที่ดินนะคะระวัดระวังในเชิงเอกสารนะบางทีมีปัญหาขึ้นมานะคะเรื่องของลูกค้าบางคนหุ้นส่วนบางท่านนะมีปัญหาในเชิงผลประโยชน์ข้อตกลงต่างๆได้นะคะช่วงนี้หากจะเจรจาเรื่องการค้าผลประโยชน์นะต้องถือว่าเป็นช่วงที่ต้องรอบคอบเรื่องข้อตกลงเรื่องเอกสารนะคะการงานนะบางทีมันจะมีเชิงปัญหาเฉพาะหน้าให้แก้ไขนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องงบประมาณนะคะเรื่องของสิ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะช่วงนี้ก็จะปะปนมาอยู่กับเรื่องของลาภผลของชาวมีนด้วยนะคะสำหรับดาวพระเกตที่ทับตัวตนนะคะก็ไปส่งเสริมนะเรื่องราวในเชิงลางสังหรณ์จิตสัมผัสนะคะหรือว่าเรื่องของความรู้สึกต่างๆช่วงนี้ก็อาจจะไวเป็นพิเศษนะในเชิง หากจะเกิดเหตุต่างๆบางทีก็มี ฝันบอกเหตุนะมีลางสังหรณ์เกิดขึ้นก่อนนะคะมีความแม่นยำในเรื่องกิจกรรมนะประเภทงานประเภทการพยากรณ์นะคะหรือว่าการคาดหมายคาดคะเนนะแม่นยำเป็นพิเศษนะคะนอกจากนี้นะบางทีก็ส่งผลในเชิงเรื่องของ ตัวตนนะสนใจเรื่องทำบุญเป็นพิเศษนะมีกิจกรรมในเชิงสายมูต่างๆที่ มีลักษณะส่งเสริมดวงชะตานะคะ นอกจากนี้บางทีก็ส่งผลในเชิงอารมณ์อ่อนไหวง่ายด้วยนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวราหูก็ทับตัวตนชาวมีนนะคะมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวนได้บางทีก็ขึ้นขึ้นลงลงนะหรือเรื่องความฝันนะคะให้โชคให้ลาภช่วงนี้หากใครฝันเป็นมงคลฝันดีนะบางทีก็ได้โชคจากเรื่องของความฝันความรู้สึกนึกคิดไอเดียจินตนาการได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนของชาวมีนนะคะเดือนนี้มีดาวคู่ครองนะคะไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะส่วนหนึ่งอาจจะมีรายจ่ายความรั่วไหลนะไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินหรือว่าเรื่องแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะก็อาจจะมีส่วนให้เราช่วยเหลือนะคะหรือเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปในเชิงครอบครัวก็อาจจะมีด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแก้ไขปัญหานะคะ แก้ไขความขัดแย้งต่างๆในครอบครัวนะหรือเรื่องของคำพูดในครัวเรือนช่วงนี้บางทีมันกระทบกระทั่งจิตใจได้ง่ายนะเนื่องจากดาวเป็นคู่ศัตรูกันในเชิงการสื่อสารนะคะ สำหรับชาวมีนที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะเยอะนะคะเดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมยังคงอยู่ในลาภผลนะคะก็มีโชคจากเรื่องงานกลุ่มงานทีมการได้เงินจากสังคมเข้าแวดวงต่างๆนะคะรวมทั้งเรื่องของเพื่อนต่างชาติต่างภาษาต่างแดนนะหรือว่าเพื่อนเก่าแวดวงเดิมช่วงนี้ก็มาเกี่ยวข้องในเชิงการเงินผลประโยชน์แต่มีเรื่องดีๆเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยคนอายุน้อยไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานบริวารรุ่นเด็กรุ่นน้องนะคะช่วงนี้มีลักษณะความสัมพันธ์ดีนะอาจได้รับความเกื้อหนุนหรือว่า เรื่องของการมีความสำเร็จของบุตรหลานเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะมีการรวมกลุ่มนะเพื่อทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะสาธารณประโยชน์บางอย่างหรือว่า ทำในเชิงกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะได้นะตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปนะคะสำหรับในเชิงเรื่องความรักการคบหานะก็มีเกณฑ์ที่จะคบหาในแบบส่วนตัวนะช่วงนี้บอกใครไม่ได้นะคะหรืออยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือการคบหายังไม่จริงจังมากนักก็ส่งผลนะคะเป็นการพูดคุยแบบลับๆได้นอกจากนี้นะคะยังส่งผลดีกับการคบหาคนต่างถิ่นแดนไกลนะคนที่อยู่ห่างไกลเจอกันเป็นครั้งคราวหรือว่ามีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีเสน่ห์นิยมคนรักคนชอบนะในเชิงให้ความเป็นมิตรนอกจากนี้บางทีก็หมายถึงเกื้อหนุนในเชิงสังคมการงานกัลยาณมิตรหรือว่าพูดคุยปรึกษานะอาจจะไม่ได้เชิงชู้สาวอย่างเดียวก็ได้นะคะสำหรับในเชิงสุขภาพนะคะชาวมีนช่วงนี้ระมัดระวังในเชิงเรื่องของการเจ็บป่วยนะในแบบที่ต้องแยกตัวออกมานะเช่นการเป็นหวัดนะหรือเป็นโรคที่จะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะที่ทำงานสื่อสารในเชิงใช้เสียงใช้เรื่องของการพูดคุยเจรจาช่วงนี้ระวังมีปัญหาในเชิงเป็นหวัดลงคอนะเจ็บคอไอหรือว่าเสียงแหบเสียงแห้งได้นะคะหมายถึงการมีนัดเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำฟันนะคะมีเหตุให้เจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นได้นะคะเรื่องการหยิบจับข้าวของร้อนๆนะคะรวมทั้งระมัดระวังในเชิงฟืนไฟนะคะหากออกจากบ้านนะหรืออย่าลืมปิดไฟปิดแก๊สให้เรียบร้อยนะคะเป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมีนนะคะบางส่วนเป็นลาภผลบางส่วนก็ระมัดระวังนะคะอาจจะเกิดขึ้นในเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะและจะดีมากน้อยอย่างไรนะคะพื้นฐานดวงชะตาก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะ ข่าวสารถึงชาวมีนสายบุญนะคะ ท่านใดสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญให้ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เพื่อหนุนนำดวงชะตานะคะ นอกจากนี้ใครที่รู้สึกว่าชีวิตมีอุปสรรคมากอุปสรรคเยอะนะคะ ก็สามารถอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ช่วงเวลานี้มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ
เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ
เป็นผ้าขนาดพิเศษนะ เรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะ หรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะ เพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ ก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะ ชุดเดียวก็ได้นะคะ เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะ จุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน